สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการกราฟต้นไม้อย่างง่ายนะครับ อย่างแรกก็เลยเราต้องมารู้นะครับว่าการกราฟต้นไม้คืออะไร การกราฟนะครับ คือการที่เราจะใช้หน่อของต้นกระบองเพชรที่เรามีตรงนี้นะครับนำมาต่อกับตอแบบนี้ เพื่อที่จะให้ต้นไม้นั้นโตเร็วขึ้น ออกหน่อ ออกดอก เพื่อที่เราจะได้ขยายพันธุ์ต่อไปเร็วขึ้นนะครับ <coughs> ต่อไปเรามาดูอุปกรณ์ก่อนเลยนะครับ สิ่งที่เราจะใช้จะต้องมีมีด อันนี้ต้องล้างก่อนนะครับ สกอตเทปเอามามัดหน่อติดกับตอนะครับ ก่อนอื่นเลย เรามาเลือกหน่อที่เราจะต้องใช้ในการกราฟก่อนนะครับ หน่อควรมีขนาด หนึ่งจุดห้า เซนขึ้นไปนะครับ ส่วนวันนี้เราจะใช้เป็นหน่อของอันนี้นะครับ เด็ดเลย เรามาตัดในส่วนของตอก่อนนะครับ ตัดลึกลงไปจากหัวนะครับ ลงไปประมาณ หนึ่งถึงสอง เซน ตัดเลยนะครับ กะกะเอานะครับ ต่อไป เราก็ต้องปาดด้านข้างเขาออกนะครับ ปาดเฉียงลงนะครับ กะกะเอาครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะได้หัวไม้ประมาณนี้ เดี๋ยวตัดให้มันตรงๆอีกนิดนึง ได้แล้วครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของหน่อ นี่นะครับ จะเป็นหน่อที่เราจะใช้กราฟ มีขนาดประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนขึ้นไป เราต้องผ่าทางตูดของเขาก่อนนะครับ นี่ครับ วิธีผ่า เราผ่าเข้าไปเลยนะครับ ผ่าให้จนเห็นท่อน้ำเลี้ยงเลยครับ นี่ครับคือท่อน้ำเลี้ยงของเขา จะเป็นวงรีวงกลมแบบนี้นะครับ แล้วแต่ต้น แล้วเราก็จะเอาท่อน้ำเลี้ยงของต้นนี้ไปต่อกับท่อน้ำเลี้ยงของต้นนี้นะครับ ที่จะเป็นวงกลมเหมือนกัน อย่างแรก วางให้แนบก่อนนะครับ มาดูครับ เราต้องเอาท่อน้ำเลี้ยงของเขาตรงนี้ ไปวางให้ติดกับตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย ปุ๊บ เล็งดีๆนะครับ ถ้าพลาดอาจจะไม่ติดได้วางไปก่อนเลยครับ ต่อไปในส่วนของสกอตเทป สกอตเทปยาวพอประมาณ ปึ๊บ แล้วก็ตัดก่อนนะครับ แปะกับมือหรือแปะกับไหนไว้ก่อนก็ได้ครับ แล้วก็เราเราก็ต้องมาตัดอีกเส้น แผ่นสั้นๆนะครับ แปะไว้ตรงกลาง แบบนี้นะครับ เพื่อที่ไม้จะได้ไม่ติดหัวสกอตเทปมาด้วย ต่อไป เราเอามายึดเลยครับ แปะสกอตเทปลงไปต้นไม้ ค่อยๆนะครับ อย่าให้หัวไม้เลื่อนจากที่เราเล็งไว้แล้ว กดลงไปแน่นๆเลยครับ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วหนึ่งแผ่น ใส่อีกแผ่นหนึ่งนะครับ เพื่อความแน่น กดลงไปอีกครับ ปึ๊บ แล้วก็รูดสกอตเทปให้แนบติดกับตอแบบนี้นะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ
สำหรับวิธีการดูแลในเจ็ดวันแรกนะครับ เราต้องเอาไว้ในร่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือที่ต้นไม้รำไรนะครับ และเจ็ดวันถัดไปเราถึงจะแกะสกอตเทปออกครับ และต้องมารอลุ้นว่าจะติดไหม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ผมว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับสำหรับวันนี้ผมลาแล้วครับ